สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน วันนี้มาดูสวนสนุกลุงเปียกป้าแมวกันค่ะ เป่าบ้านลมแล้วค่ะ มาดูสิว่าจะเป็นตัวอะไร ลุ้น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  ใกล้ขึ้นแล้ว อีกนิดเดียว จะขึ้นแล้วทุกคน เย่เย่เย่ จับเป็นตัวอะไรนะ ด้านหน้ามีคิตตี้ด้วยค่ะ มีกระต่ายด้วย เมื่อไหร่จะขึ้นนะ รอรอรอ นานแล้วนะ จะขึ้นแล้วทุกคน เย้ ตัวอะไรนะ จะเป็นตัวอะไรนะ รอรอรออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ จะขึ้นหรือยังนะ จะได้เป็นตัวอะไรนะ ขึ้นแล้ว เย้ ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นน้องวัวน่ารักมาก มีเดอะฮาร์ทด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย